กลับเข้าสู่รายการทางลัดทางเลือกในช่วงที่สองค่ะ และสำหรับช่วงที่แล้วนะคะ แพรก็ได้เกริ่นเอาไว้ว่าจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกับห้องสมุดที่มีความโดดเด่นนะคะ หลายๆที่ในกรุงเทพมหานครค่ะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ ขอเริ่มกันที่ที่แรกกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมกับห้องสมุดที่ได้รับการยกย่องว่าสวยที่สุดในกรุงเทพของเราค่ะ กับห้องสมุดเนลสันเฮค่ะ ห้องสมุดเนลสันเฮเป็นห้องสมุดที่มีลักษณะเฉพาะนะคะ มีหนังสือเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นค่ะ โดยเป็นห้องสมุดเก่าแก่ที่เปิดใช้มานานนะคะ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ค่ะ ตัวอาคารเป็นสไตล์นีโอคลาสสิก ภายในตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้ ภายนอกแวดล้อมด้วยความร่มรื่นจากต้นไม้นานาชนิด ออกแบบโดยมาริโอ ตามันโย สถาปนิกชาวอิตาลี ซึ่งเข้ามารับราชการกับกระทรวงโยธาธิการในสมัยรัชกาลที่สี่ เป็นสถาปนิกคนเดียวกับผู้ที่ออกแบบพระที่นั่งอนันตสมาคมค่ะ ห้องสมุดเนลสันเฮ สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความรักให้กับนางเจนนี่ เนลสันเฮ ภรรยาของหมอโทมัส เอวาร์เฮ ซึ่งติดตามสามีที่เข้ามารับราชการในสมัยนั้นค่ะ โดยก่อนหน้านี้ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นางเจนนี่ เนลสันเฮ และหมอสมิธได้ร่วมกันก่อตั้ง The Bangkok Rado Library Association ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับแลกเปลี่ยนหนังสือกันอ่านในหมู่ชาวต่างชาติที่เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทย และหลังจากการเสียชีวิตของนางเจนนี่ เนลสันเฮ หมอโทมัส เอวาร์ดจึงได้บริจาคที่ดินบริเวณถนนสุรวงศ์และตั้งให้เป็นห้องสมุดเนลสันเฮขึ้น เพื่อเป็นการรำลึกถึงความรักและการทุ่มเทให้กับงานด้านห้องสมุดของนางเจนนี่ เนลสันเฮค่ะ ประเภทหนังสือที่ห้องสมุดเนลสันเฮปัจจุบันส่วนใหญ่จะเป็นนวนิยายผสมผสานกับหนังสือประวัติศาสตร์และเศรษฐกิจ รวมถึงโซนหนังสือสำหรับเด็กค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจหนังสือต่างประเทศท่ามกลางสถาปัตยกรรมเก่าแก่ที่สวยงามของห้องสมุดเนลสันเฮ สามารถไปใช้บริการกันได้ โดยจะเลือกนั่งอ่านหนังสือรับลมจากเครื่องปรับอากาศ หรือจะยืมออกไปนั่งอ่านในสวนรับลมธรรมชาติก็ได้เช่นกันค่ะ นอกจากนี้ในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ ห้องสมุดเนลสันเฮมักจะมีการจัดกิจกรรมอยู่บ่อยๆ อย่างเช่น นิทรรศการศิลปะ เล่านิทานสำหรับเด็ก และนอกจากนี้ที่นี่ยังมี ไวไฟ ให้บริการสำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกอีกด้วยค่ะ ห้องสมุดเนลสันเฮ ตั้งอยู่บนถนนสุรวงศ์ย่านสีลมค่ะ สำหรับการเดินทางสามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีช่องนนทรีหรือสถานีศาลาแดง แล้วต่อด้วยรถแท็กซี่หรือมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เพื่อไปห้องสมุดเนลสันเฮ โดยให้รถไปส่งที่หน้าซอยประดิษฐ์ ราคาไม่เกิน หกสิบ บาทค่ะและสำหรับท่านใดที่สะดวกใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที นะคะ สามารถนั่งมาลงที่สถานีสีลม และต่อรถแท็กซี่หรือมอเตอร์ไซค์รับจ้างได้เช่นกันค่ะ ห้องสมุดเนลสันเฮคิดค่าใช้บริการวันละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ คราวนี้นะคะ เราจะไปห้องสมุดที่เน้นเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะกันบ้างค่ะ กับ The Reading Room ห้องสมุดศิลปะ The Reading Room จะเปิดให้บริการหนังสือเกี่ยวกับศิลปะร่วมสมัยมากกว่า หนึ่งพัน เล่ม ทั้งแบบภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ ประกอบด้วย สูจิบัตรที่มีความน่าสนใจ นิทรรศการ หนังสือประวัติศาสตร์ ศิลปะ ทฤษฎีศิลปะ นิตยสาร และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ โดยแบ่งข้อมูลเป็นสองส่วนคือ ส่วนฐานข้อมูลศิลปะร่วมสมัยไทย และส่วนหนังสืออ้างอิง รวมถึงสูจิบัตรนิทรรศการศิลปะจากประเทศอื่นๆค่ะ ซึ่งนอกจากการเก็บรวบรวมข้อมูลและการทำงานวิจัยต่างๆแล้ว The Reading Room ยังเน้นการจัดกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย โดยเฉพาะการเสวนาพูดคุย การจัดฉายภาพยนตร์ และการทำเวิร์กช็อปทางศิลปะและสาขาอื่นๆ เช่น สาขาภาพยนตร์ วรรณกรรม สังคมศาสตร์ และมนุษยศาสตร์ดำเนินการภายใต้มูลนิธิส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปะไทย ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้ามานั่งอ่านหนังสือ หรือร่วมทำกิจกรรมต่างๆที่ทาง The Reading Room จัดขึ้น รวมทั้งเข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้กัน ผ่านการเสวนาเรื่องศิลปะในประเด็นที่หลากหลายได้ฟรีๆค่ะ The Reading Room ตั้งอยู่บนอาคารพาณิชย์ชั้น สี่ บริเวณถนนสีลมซอย สิบเก้า ค่ะ สำหรับการเดินทางสามารถไปได้หลายวิธี ได้แก่ รถไฟฟ้า บี ที เอส โดยสามารถนั่งมาลงที่สถานีสุรศักดิ์ และเลือกใช้ทางออกที่หนึ่ง จากนั้นจะใช้วิธีเดินต่อมาที่ซอยสีลม สิบเก้า ซึ่งอยู่ไม่ไกล หรือจะใช้บริการรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ได้ค่ะ และหากเดินทางด้วยรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ให้มาลงที่สถานีสีลม และเดินทางต่อไปยังซอยสีลม สิบเก้า ด้วยวิธีการเดิน หรือรถรับจ้างสาธารณะก็ได้เช่นกันค่ะ ส่วนรถประจำทางที่ผ่านปากซอยสีลม สิบเก้า ได้แก่สาย สิบห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งหกสี่ และสาย หนึ่งเจ็ดเจ็ด ค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถเดินทางมาทางเรือได้อีกหนึ่งวิธีนะคะ โดยใช้บริการเรือด่วนเจ้าพระยา และมาลงที่ท่าโอเรียนเต็ล จากนั้นสามารถใช้บริการรถมอเตอร์ไซค์หรือรถประจำทางสาย สิบห้า และสาย เจ็ดเจ็ด จากท่าเรือมาลงที่ซอยสีลม สิบเก้า ได้เลยค่ะ The Reading Room เปิดให้บริการตั้งแต่วันพุธถึงวันอาทิตย์ค่ะ ผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปใช้บริการได้ฟรีอีกด้วยนะคะ จากห้องสมุดศิลปะย่านสีลม มาต่อกันที่ห้องสมุดศิลปะวัฒนธรรมค่ะ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ได้รวบรวมหนังสือศิลปะไว้มากมาย และยังมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่เน้นในเรื่องของศิลปะเป็นหลัก เช่น การทำที่คั่นหนังสือ การทำโปสการ์ด นอกจากกิจกรรมและหนังสือศิลปะ ที่นี่ยังมีหนังสืออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหนังสือทั่วไป นวนิยาย เรื่องสั้น พระราชนิพนธ์ หนังสืออ้างอิง และหนังสือเด็กค่ะ รวมถึงมีคอมพิวเตอร์และ ไวไฟ ไว้บริการอีกด้วย สำหรับการสมัครสมาชิกที่นี่ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรค่ะ สำหรับสมาชิกรายปีจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท โดยสามารถยืมหนังสือจากห้องสมุดไปอ่านได้ แต่หากไม่ได้เป็นสมาชิก ก็สามารถเข้ามาใช้บริการห้องสมุดแห่งนี้ได้เช่นกันค่ะเพียงแค่ลงชื่อเข้าใช้กับเจ้าหน้าที่ ก็สามารถเข้าไปนั่งอ่านหนังสือดีๆ บนเบาะหรือโซฟานุ่มๆ ที่ทางห้องสมุดจัดเตรียมไว้ให้ได้เลยค่ะ ห้องสมุดศิลปะแห่งนี้อยู่ภายในชั้นใต้ดินของอาคารหอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ซึ่งตั้งอยู่บนถนนพระรามที่หนึ่ง ตรงข้ามศูนย์การค้ามาบุญคลอง และสำหรับการเดินทางสามารถใช้วิธีต่างๆดังต่อไปนี้ค่ะ รถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีสนามกีฬาแห่งชาติ ทางออกที่สาม และเดินตรงไปทางด้านซ้ายมือ เป็นทางเชื่อมเข้าสู่หอศิลป์ค่ะ สำหรับรถประจำทางสายที่ผ่านได้แก่ สาย หนึ่งห้า หนึ่งหก สองหนึ่ง สองห้า สองเก้า สามสี่ สามหก สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่แปด ห้าศูนย์ ห้าสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสามก เจ็ดเก้า เก้าสาม หนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งห้าเก้า สองศูนย์สี่ ปอห้าศูนย์หนึ่ง ปอห้าศูนย์แปด และปอห้าสองเก้าค่ะ และทางเรือโดยขึ้นเรือสายในคลองแสนแสบ เส้นทางสะพานผ่านฟ้าประตูน้ำ และลงที่ท่าสะพานหัวช้าง และเดินเลียบถนนพญาไทมาประมาณ สามร้อย เมตร มาทางสี่แยกประทุมวัน จะพบกับหอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพค่ะ หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพ เปิดให้บริการวันอังคารถึงวันอาทิตย์ ปิดทุกวันจันทร์นะคะ ต่อกันเลยค่ะกับอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ที่มาพร้อมกับคอนเซปต์ห้องสมุดมีชีวิต สถานที่แห่งนี้มีชื่อว่าอุทยานการเรียนรู้ ที เค Park สำหรับ ที เค Park ค่ะเป็นห้องสมุดยุคใหม่ที่ตกแต่งอย่างมีสีสัน โดยเน้นสีสัน การปลูกฝังและส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และการแสวงหาความรู้ในบรรยากาศที่ทันสมัย ห้องสมุดแห่งนี้ไม่ใช่เพียงสถานที่สำหรับนั่งอ่านหนังสือเท่านั้นนะคะ แต่ได้สร้างสรรค์พื้นที่ที่เรียกว่าอุทยานการเรียนรู้ต้นแบบ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างปรากฏการณ์มหัศจรรย์ในหมู่เยาวชน และผู้ที่รักการอ่านทุกคน โดยประสบการณ์การเรียนรู้อย่างไม่มีขีดจำกัด รวบรวมหนังสือ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ และมัลติมีเดียต่างๆไว้ด้วยกัน เพื่อช่วยสร้างสรรค์จินตนาการและการต่อยอดแนวคิดต่างๆให้กับผู้ใช้บริการค่ะ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่สำหรับกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น ห้องสมุดมีชีวิต ที่รวบรวมหนังสือหลากหลายสาขาไว้ในที่เดียว พร้อมมุมให้ได้เลือกนั่งอ่านกันตามสะดวก โดยมีมุมสบายๆกับเบาะนุ่มๆ และส่วนของห้องเงียบสำหรับผู้ที่ต้องการใช้สมาธิสูง และยังมีห้องสมุดดนตรี ที่รวบรวมข้อมูลด้านดนตรีทุกประเภท จากทั่วทุกมุมโลกให้ค้นคว้า มีทั้งหนังสือ iPod และเครื่องดนตรีให้ลองสัมผัสเล่นจริงกันด้วยค่ะ ห้องฉายภาพยนตร์ที่มีการนำเสนอเทคนิคภาพยนตร์เสมือนจริง Virtual Reality แห่งแรกในประเทศไทย และที่นี่ยังมีส่วนสำหรับการศึกษาเรียนรู้ในด้านอื่นๆ อีกหลากหลายจุดนะคะ รวมถึงมีการจัดกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจ และมีประโยชน์อีกมากมาย โดยจัดขึ้นหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆค่ะ ผู้ที่สนใจอยากลองเข้าไปใช้บริการ ที เค Park สามารถเข้าไปทดลองใช้โดยชำระค่าผ่านประตู ยี่สิบ บาท หรือหากอยากสมัครสมาชิก สามารถขอทราบรายละเอียดได้จากเจ้าหน้าที่ของ ที เค Park นะคะ รับรองว่าราคาไม่แพงเลยสำหรับการได้รับความรู้และข้อมูลต่างๆที่สามารถนำไปใช้สร้างสรรค์และต่อยอดความคิดได้อย่างดีค่ะ อุทยานการเรียนรู้ ที เค Park ตั้งอยู่ที่ชั้น แปด ของศูนย์การค้า Central World สำหรับการเดินทางสามารถเดินทางโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีชิดลม หรือสถานีสยาม และสามารถเดินบนทางเชื่อมสกายวอล์กเข้ามาที่ Central World ได้เลยค่ะ ส่วนรถประจำทางที่ผ่านบริเวณนี้ ได้แก่สาย สอง สาย หนึ่งห้า สาย หนึ่งหก สาย สองห้า สาย สี่ศูนย์ สาย ห้าสี่ สาย เจ็ดสาม สาย เจ็ดหก สาย เจ็ดเก้า สาย ห้าหนึ่งหนึ่ง และสาย สามสาม ค่ะ อุทยานการเรียนรู้ ที เค Park เปิดให้บริการทุกวันอังคาร จนถึงวันอาทิตย์ และปิดทุกวันจันทร์ค่ะ มาถึงห้องสมุดที่เหมาะกับนักสร้างสรรค์และนักออกแบบกันบ้างค่ะ กับห้องสมุดด้านการออกแบบที่ศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบหรือ ที ซี ดี ซี ค่ะ ที ซี ดี ซี เปิดให้บริการความรู้ด้านการออกแบบและความคิดสร้างสรรค์แก่ประชาชนทั่วไป ทั้งคนไทยและต่างประเทศ ที่นี่นะคะเป็นแหล่งรวบรวมทรัพยากรเฉพาะด้านการออกแบบ ที่มีทั้งหนังสือ นิตยสาร วารสาร และฐานข้อมูลด้านการออกแบบต่างๆ รวมถึงผลงานและความสำเร็จของนักคิด และนักออกแบบจากทั่วโลก ตลอดจนส่งเสริมและเผยแพร่ผลงานดีไซน์ของนักออกแบบไทย ให้เป็นที่รู้จักทั้งภายในและต่างประเทศ โดยแบ่งพื้นที่หลักๆออกเป็น สาม ส่วนด้วยกันค่ะ คือ ส่วนของนิทรรศการถาวรและนิทรรศการหมุนเวียน โดยผู้สนใจสามารถเข้าชมได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ ส่วนของ ที ซี ดี ซี Resource Center ห้องสมุดเฉพาะด้านการออกแบบ ส่วนนี้จะเป็นแหล่งรวบรวมทรัพยากรความรู้ด้านการออกแบบ ทั้งหนังสือ วารสาร นิตยสาร และฐานข้อมูลด้านการออกแบบต่างๆ โดยเปิดให้บริการสำหรับสมาชิกค่ะ สำหรับผู้ที่ไม่ได้เป็นสมาชิก ที ซี ดี ซี มีบริการ One Day Pass Service สำหรับการใช้บริการครั้งแรกของแต่ละท่าน เพียงนำบัตรประจำตัวประชาชน หรือหนังสือเดินทาง มาขอลงทะเบียนที่ Info Guru Counter เพื่อทดลองใช้หนึ่งครั้ง และครั้งต่อไปจะต้องสมัครสมาชิกนะคะ และห้องสมุดวัสดุเพื่อการออกแบบ บริการห้องสมุดวัสดุเพื่อการออกแบบสำหรับสมาชิกที่ต้องการค้นหาวัสดุ และเรียนรู้การประยุกต์ใช้วัสดุให้เหมาะสมกับงาน เพื่อให้ความรู้ด้านการออกแบบที่มีความรอบด้านมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับผู้ที่ไม่ได้เป็นสมาชิก เมื่อลงทะเบียนเพื่อขอทดลองใช้บริการ ที ซี ดี ซี Resource Center ครั้งแรก หรือ One Day Pass Service สามารถใช้บริการห้องสมุดวัสดุเพื่อการออกแบบได้ในครั้งเดียวกัน โดยแจ้งความประสงค์กับเจ้าหน้าที่ ณ Media Service Counter ได้เลยค่ะ ห้องสมุดด้านการออกแบบ หรือศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ ที ซี ดี ซี ตั้งอยู่ที่ชั้น หก The Emporium สุขุมวิท ยี่สิบสี่ ค่ะ สำหรับการเดินทางนะคะ วิธีแรกแนะนำให้ใช้รถไฟฟ้า บี ที เอส ค่ะ มาลงที่สถานีพร้อมพงษ์และใช้ทางออกที่ สอง เดินเข้ามาที่ The Emporium Shopping Complex ขึ้นมาที่ชั้น หก ค่ะ วิธีที่ สอง เดินทางด้วยรถโดยสารประจำทาง สำหรับรถโดยสารประจำทางที่ผ่านบริเวณศูนย์การค้า The Emporium ได้แก่ สาย สอง สองห้า สามแปด สี่ศูนย์ สี่แปด และสาย เก้าแปด ค่ะ และรถโดยสารปรับอากาศได้แก่สาย ปอ สองห้า ปอ ห้าศูนย์หนึ่ง ปอ ห้าศูนย์แปด ปอ ห้าหนึ่งหนึ่ง และ ปอ ห้าหนึ่งสาม ค่ะ โดยลงป้ายหน้าทางเข้า The Emporium Shopping Complex ได้เลยค่ะ ทางนี้ให้สังเกตรถโดยสารประจำทาง สายดังกล่าวจะต้องเป็นรถที่ไม่มีป้ายทางด่วนเท่านั้นนะคะ ศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ ที ซี ดี ซี เปิดบริการวันอังคารถึงวันอาทิตย์ ปิดวันจันทร์ค่ะ พักจากการออกแบบมาต่อกันที่เรื่องเศรษฐกิจและการเงินกันบ้างค่ะ กับห้องสมุดมารวย ห้องสมุดตลาดทุนครบวงจรแห่งแรกในประเทศไทย ห้องสมุดแห่งนี้จะรวบรวมหนังสือที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ การเงิน และการลงทุนเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ปัจจุบันห้องสมุดมารวยมีหนังสือมากกว่า สองหมื่น ชื่อ โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหนังสือด้านตลาดทุน การเงิน การลงทุน และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหนังสืออื่นๆ เช่น ด้านการพัฒนาตนเอง ด้านภาษา ด้านไอที และวรรณกรรมหนังสือเด็กค่ะ นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมให้ความรู้เป็นประจำทุกเดือน ทั้งในด้านการเงิน การลงทุน การบริหารธุรกิจ การพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคม โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับผู้แสวงหาความมั่นคง และอิสรภาพทางการเงิน ห้องสมุดมารวย มีด้วยกันสองที่นะคะ โดยตั้งอยู่ที่อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย บริเวณด้านข้างสถานทูตจีน บนถนนรัชดาภิเษก สำหรับการเดินทางค่ะ สามารถเดินทางโดยรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที มาลงที่สถานีศูนย์วัฒนธรรม ออกประตูที่ สาม แล้วเดินมาประมาณ สองร้อย เมตร ก็จะเจอกับอาคารตลาดหลักทรัพย์ ลงมาชั้นใต้ดินค่ะ ก็จะพบกับห้องสมุดมารวย และพิพิธภัณฑ์เรียนรู้การลงทุน Investory ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งที่นะคะ ตั้งอยู่ในอาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สาขาข้างศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ สามารถเดินทางโดยรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ลงที่สถานีศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ อาคารจะอยู่ตรงข้างๆกับศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ ห้องสมุดมารวยทั้งสองแห่ง เปิดให้บริการทุกวันค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ กับอีกหนึ่งห้องสมุดที่มีความสำคัญและมีคุณค่ามายาวนาน สถานที่แห่งนี้ก็คือ หอสมุดแห่งชาติค่ะ หอสมุดแห่งชาติเกิดขึ้นและมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จากพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระมหากษัตราธิราชในพระบรมราชจักรีวงศ์ค่ะ ที่ทรงเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาหาความรู้ของประชาชน และความสำคัญของหลักฐานเอกสารต่างๆ ที่บอกเล่าเรื่องราวสำคัญในประเทศไทย หอสมุดแห่งชาติ ปัจจุบันเป็นหน่วยงานในสังกัดกรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม มีหน้าที่จัดเก็บรวบรวม สงวน รักษา และอนุรักษ์มรดกทรัพย์สินทางปัญญา วิทยาการ ศิลปกรรม และวัฒนธรรมของชาติ ในรูปแบบของหนังสือ ตัวพิมพ์ เอกสารโบราณ ได้แก่ ศิลาจารึก คัมภีร์ใบลาน หนังสือสมุดไทย รวมทั้งสื่อสิ่งพิมพ์ สื่อโสตทัศน์ และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ และทำหน้าที่บริการความรู้และข่าวสารแก่คนในชาติค่ะ หอสมุดแห่งชาติมีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ซึ่งนอกจากจะเป็นสถานที่เก็บรวบรวมเอกสารสำคัญของชาติแล้ว สถานที่แห่งนี้ยังเป็นหอสมุดแรกๆของประเทศ ที่มีการวางรากฐานการจัดห้องสมุดตามมาตรฐานสากลหลายประการ เช่น การจัดหมวดหมู่หนังสือ ทำบัตรรายการค้นหาหนังสือ ทำบัตรบรรณานุกรม และการจัดพิมพ์หนังสือที่มีคุณค่าต่างๆจำนวนมากเป็นต้นค่ะ แม้ว่าหอสมุดแห่งนี้จะเปิดให้บริการมาอย่างยาวนาน แต่ยังคงพัฒนาและเก็บรวบรวมข้อมูลที่สำคัญ และมีค่าอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน เพื่อให้ประชาชนได้ไปศึกษา รวมถึงใช้ประโยชน์จากเอกสารต่างๆ เพื่อพัฒนาความรู้ และนำไปพัฒนาตนเองและประเทศชาติค่ะ โดยหนึ่งในสิ่งล้ำค่าที่ผู้สนใจสามารถเข้ามาสัมผัสและศึกษาคือ หอสมุดดนตรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า สร้างขึ้นเพื่อบริการศึกษาค้นคว้าเพลงพระราชนิพนธ์และพระราชกรณียกิจด้านดนตรี ตลอดจนรวบรวมแผ่นเสียง แถบบันทึกเสียง และแผ่นซีดีวิดีทัศน์ พร้อมเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย เพื่อใช้ในการฟังเพลง และการค้นคว้าบทเพลงผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ค่ะ และสำหรับห้องสมุดดนตรีทูลกระหม่อมสิรินธรสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมพรรษาครบสามรอบโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อการอนุรักษ์ต้นฉบับเพลงไทยและเพลงสากลไว้เป็นมรดกสมบัติทางวัฒนธรรมของชาติและเพื่อเป็นแหล่งข้อมูลทางวิชาการดนตรีค่ะ หอสมุดแห่งชาติปัจจุบันตั้งอยู่ที่ท่าวาสุกรี ถนนสามเสน สำหรับการเดินทางสามารถเลือกใช้วิธีต่างๆได้ดังนี้ค่ะ เดินทางโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีราชเทวี และต่อรถประจำทางสาย เก้าเก้า และสาย สองสาม มาลงที่หน้าหอสมุดแห่งชาติค่ะ และหากเดินทางโดยเรือคลองแสนแสบ ให้ลงที่ท่าตลาดโบเบ้ และต่อรถประจำทางสาย ห้าสาม มาลงที่หน้าหอสมุดแห่งชาติค่ะ และรถประจำทางที่ผ่านบริเวณหน้าหอสมุดแห่งชาติ ได้แก่สายสาม สายเก้า สายหนึ่งหก สายสามศูนย์ สายสามสอง สายสามสาม สายสี่เก้า สายหกสี่ สายหกห้า สายหนึ่งหนึ่งศูนย์ ปอห้าสองสี่ค่ะ หอสมุดแห่งชาติเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที และวันเสาร์วันอาทิตย์จะเปิดบริการตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ สำหรับหอสมุดดนตรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และหอสมุดดนตรีทูลกระหม่อมสิรินธร จะเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที และปิดในวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ จริงๆ แล้วนะคะคุณผู้ชมในกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยก็ยังมีห้องสมุดที่น่าสนใจอีกหลายแห่งที่แพรยังไม่ได้แนะนำไปในวันนี้นะคะ อย่างเช่น ห้องสมุดปรีดีพนมยงค์ค่ะ ถือว่าเป็นห้องสมุดกลางของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าที่นี่เนี่ยเขารวบรวมหนังสือนะคะในสาขาวิชาสังคมศาสตร์ไว้เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นห้องสมุดที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะหรือจะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือห้องสมุดเพื่อการเรียนรู้สวนลุมพินีค่ะ ที่นี่ก็จัดไว้อย่างมีสีสันเลยนะคะ คอยบริการประชาชนทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ และที่น่าสนใจนะคะสำหรับที่นี่เขามีการเปิดสอนวิชาคอมพิวเตอร์สำหรับผู้ที่สนใจด้วยค่ะ เราก็สามารถไปเรียนกันได้นะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมกับรายการทางลัดทางเลือกของเราค่ะ เพราะช่วงหน้าพี่รับรู้จะมาแนะนำตัวช่วยดีๆ ที่จะช่วยคุณผู้ชมในการตัดสินใจเลือกเส้นทางได้อย่างถูกต้องและแม่นยำมากยิ่งขึ้น จะเป็นอะไรนั้นติดตามชมในช่วงหน้าค่ะ